ไม่ว่าจะเป็นช่อ ไม่ว่าจะเป็นปิยบุตรนะทั้งโดนทั้งคดี112คดี116นะครับยุยงปลุกปั่นธนาธร นะครับในประเทศไทยก็เหมือนกันนะหลักคิดเดียวกันก็เจอจุดจบในลักษณะเดียวกันนี่คือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศก็มีประเด็นร้อนๆหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องความขัดแย้งทั้งในสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปเป็นสำคัญ เริ่มต้นนะครับสหรัฐอเมริกาก็หนาวฮะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมีการประชุมกระชับความร่วมมือชาติอาหรับ นะครับหนุนจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์เพิ่มความช่วยเหลือดินแดนฉนวนกาซา สีจิ้นผิงรูดม่านเปิดการประชุมร่วมมือกับ ชาติอาหรับทั้งหมดนะครับย้ำข้อเรียกร้องในการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์พร้อมรับปากเพิ่มความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม แก่ฉนวนกาซา นอกจากนั้นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยังประกาศว่าต้องการจะร่วมมือกับประเทศตะวันออกกลาง เพื่อแก้ไขประเด็นร้อนต่างๆนะครับด้วยวิธียึดความเป็นกลาง ความยุติธรรมและบรรลุสันติภาพ และศักยภาพในระยะยาว นะครับในขณะที่ยิวประกาศสร้างพื้นที่กันชน เลียบ ชายแดนอียิปต์กาซาขณะที่สื่อดังสหรัฐอเมริกาแฉระเบิดถล่มผู้ลี้ภัยราฟาเสียชีวิต 45 ราย คือลูกบอม GBU 39 ของสหรัฐอเมริกา อิสราเอลประกาศ ความสำเร็จเข้าทำการยึดพื้นที่เพื่อสร้างเขตพื้นที่กันชนเลียบชายแดนระหว่างอียิปต์กับฉนวนกาซา ซึ่งรัฐยิวชื่อว่าเส้นทางสำคัญที่ฮามาสลักลอบขนอาวุธ ด้าน โค ร็อกอกนะครับ ด้านไคโรตอบกลับยิว ใช้ข้อกล่าวหานี้เพื่อสร้างความชอบธรรมในการเดินหน้าถล่มราฟา เมืองทางตอนใต้ของกาซาที่อยู่ติดกับอียิปต์และทำให้สงครามยืดเยื้อเพื่อวัตถุประสงค์ทางการเมือง ขณะที่สื่อดังของอเมริกันรายงานว่าระเบิดที่อิสราเอลใช้ในการโจมตีค่ายผู้ลี้ภัยสงครามในราฟา ทำให้มีคนตายเฉียดครึ่งร้อยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นระเบิดนำวิถี GBU 39 ของสหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่ 14 ข้อเรียกร้องประชาธิปไตยฮ่องกง รวมอดีต นักการเมืองสภาเลโก้ถูกตัดสินผิดนะครับล้มล้างทูตตะวันตกแห่ให้กำลังใจ สำนักข่าวรอยเตอร์กับ AP รายงานว่านักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยฮ่องกง 14 คน รวมนักวิชาการชื่อดังเบนนี่ไทย และ 2 อดีตนักการเมืองฮ่องกงถูกศาล สูงนะครับตัดสินมีความผิดล้มล้างการปกครองนะครับที่ต้องสร้างระบอบ primary ไม่เป็นทางการเพื่อคัดสรร ลงชิง เป้าหมายบ่อนทำลายอำนาจรัฐและสร้างวิกฤต รัฐธรรมนูญ นะครับนักเคลื่อนไหวที่เรียกร้องทั้งหมด 14 คนรวมทั้งนักวิชาการชื่อดังนะครับอย่างเบนนี่ไทถูกศาลสูงสุดนะฮะ มีชี้ว่ามีความผิดจริง นะครับซึ่งกรณีดังกล่าวนะครับยังไม่ได้มีการระบุโทษว่าจะดำเนินการอย่างไรก็คนเหล่านี้นะฮะรวมอยู่กับนักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยฮ่องกง 47 คน ที่ถูกตั้งข้อหาโค่นล้มรัฐบาลด้วยการจัดตั้ง รอบ primary นะครับอย่างไม่เป็นทางการใน 20 ปี 2020 ที่ผ่านมานะครับคัดเลือกผู้สมัครชิงตำแหน่งเป้าหมาย เพื่อให้ได้เสียงข้างมากในรัฐสภานะครับพร้อมกันนี้นะครับ ออสเตรเลียเนี่ยนะฮะก็บอกว่ามีความวิตกอย่างสูงต่อผู้พิพากษา ยังคงหาได้การช่วยเหลือทางการทูตต่อกอร์ดอนโง่นะฮะซึ่งเป็นพลเมืองออสเตรเลียหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาว่า มีความผิดด้วยนะฮะนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่วัง เคนซิงตันนะครับออกแถลงการเจ้าหญิงแคทจะไม่ร่วมเสด็จพิธีซ้อมสวนสนาม กองทัพอังกฤษเดือนหน้านะฮะพระสหายเผยคีโมบำบัดได้ผลสำเร็จเสด็จออกไปนอกวังเป็นครั้งแรก สำนักข่าวเอเจนซี่ รายงานว่าสำนักพระราชวังเคนซิงตันนะครับรายงานว่าเจ้าหญิงแคทแห่งเวลส์จะไม่เสด็จร่วมพิธีซ้อมใหญ่สวนสนามของกองทัพอังกฤษ ที่มีขึ้นในวันที่ 8 มิถุนายนขณะที่รายงานออกจาก วงในระบุว่า พระองค์ผ่านช่วงเวลาความยากลำบากในการ รับการถ่าย ถวายการรักษาคีโมบำบัด มีรายงานปรากฏพระองค์ ที่สาธารณะเป็นครั้งแรกนะครับพร้อมพระโอรสและก็พระธิดา สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะดีนักฮะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาโตแค่ 1.3% ฉุดหุ้นของสหรัฐอเมริกาดันทองคำน้ำมันนะฮะลงต่อเนื่องสวนทางในประเทศไทย นะครับราคาน้ำมันขยับลงต่อเนื่องจากข้อมูลของคลังปิโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกาที่บ่งชี้ถึงอุปสงค์เบาบาง ส่วน Wall Street นะครับปิดลบและทองคำปรับขึ้นหลังการเติบโตของเศรษฐกิจของอเมริกัน อ่อนแอเกินความคาดหมายฮะราคาน้ำมันดิบ เวสเท็กซัสนะครับอินเตอร์มีเดียหรือ Light Sweet Crude ส่งมอบเดือนกรกฎาคมลดลง 1.32 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาปิดอยู่ที่ 77.91 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ด้านแบรนด์ทะเลเหนือลอนดอนฮะ งวดส่งมอบกรกฎาคมลดลง 1.74 ดอลลาร์สหรัฐปิดที่ 81.86 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลฮะราคาน้ำมันถูกลงฮะแต่ไทยกลับพุ่งสูงขึ้น ในขณะที่สมาชิก ของคองเกรสเรียกร้องสหรัฐอเมริกากลับมาประจำการอาวุธนิวเคลียร์ในเกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกาควรมีการประจำการอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีในเกาหลีใต้ ท่ามกลางความเคลื่อนไหว นะครับยกระดับความร่วมมือระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซียและจีนที่ช่วยให้เปียงยางมีทรัพยากรที่บั่นทอนนะครับสันติภาพโลกจากเดิมที่จำกัดอยู่ในคาบสมุทรเกาหลี ตามข้อเรียกร้องของโรเจอร์วิกเตอร์วุฒิสมาชิกรีพับลิกันเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่ ฝีมือคนชาติไหนนะฮะนักท่องเที่ยวไม่ยอมแพ้ จิ้มม่านบังวิวฮะภูเขาไฟ ฟูจินะครับจนพรุน ยังไม่ทันไรต้องซ่อมเสียแล้ว นะครับไม่กี่วันหลังจากเมือง แห่งใหม่ในญี่ปุ่นเพิ่งติดตั้งม่านสีดำขนาดใหญ่ ในสัปดาห์ที่แล้วในความพยายามสกัดนักท่องเที่ยวถ่ายภาพบริเวณจุดถ่ายรูปสุดฮอต ท่ามกลางความแออัดแก่พื้นที่ล่าสุดเพราะว่าม่านดังกล่าวถูกจิ้มเจาะเป็นรูพรุนเดือดร้อนให้เจ้าที่ต้องทำการซ่อมแซม จากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ฮะเมื่อช่วงวันอังคารที่ผ่านมานะครับในขณะที่ใกล้แล้วฮะสงครามนิวเคลียร์เผยโจไบเดน ยกเลิกข้อจำกัดไฟเขียวยูเครนใช้อาวุธสหรัฐอเมริกาโจมตีดินแดนของรัสเซียได้ ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ยกเลิกข้อจำกัดที่กำหนดยูเครนต่อการใช้อาวุธที่จัดหาโดยสหรัฐอเมริกา เล่นงานเป้าหมายต่างๆในดินแดนของรัสเซียอย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวครั้งนี้ เป็นการอนุมัติให้ใช้เพื่อปกป้องแคว้นคาคีฟที่ถูกโจมตีอย่างหนักเท่านั้นจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ของสหรัฐอเมริกา นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจฮะก็เป็น เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง นะครับกับทรัมป์ปรากฏว่าทรัมป์ก็ทำผิดทุกกระทง นะเป็นคนแรกที่ถูกตัดสินมีความผิด ทางอาญาจ่ายเงินปกปิดปากดาวโป๊ โดนัลด์ทรัมป์กลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดคดีอาญา หลังจากวันพฤหัสบดีคณะลูกขุนในนิวยอร์กตัดสินว่าเขามีความผิดฐานปลอมแปลงข้อมูลการเงิน เพื่อปกปิดค่าใช้จ่ายที่ใช้ปิดปากดาราหนังโป๊สาวก่อนศึกเลือกตั้งปี 2016 นะครับวิดเกิดโศกนาฏกรรมฮะปรากฏว่าอเมริกันแอร์ไลน์ยกเลิกนะครับ take off วินาทีสุดท้ายเกือบชนเครื่องบินอีกลำ ที่กำลังจะเข้าทำการลงจอด เครื่องบินลำหนึ่งของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์นะครับต้องยกเลิก ลงจอดในวินาทีสุดท้าย เพื่อหลีกเลี่ยงการชนกับเครื่องบินส่วนตัวลำหนึ่งที่กำลังลงจอดณท่าอากาศยานแห่งชาติใน โรนัลด์เรแกนวอชิงตันในรัฐเวอร์จิเนีย จากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่รอดอย่างเฉียดฉิวณท่าอากาศยานแห่งนี้ครั้งที่2นะครับระยะเวลาไม่ถึงเดือน มันเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่เที่ยวบินของ American Airlines นะครับสู่บอสตันได้รับสัญญาณไฟเขียวจากศูนย์ควบคุมการจราจรให้ทำการ take off ราว 10.30 น. หรือเวลาตามเวลาท้องถิ่น นะครับในขณะที่ วันสิ้นเสรีภาพ ฐานเสียงของทรัมป์ช็อกนะครับ ฟังคำตัดสิน Fox News ปลอมยังหาเสียงจากคุกได้มีตำรวจลับตามเข้าไปทำการอารักขา สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กลายเป็นอดีตผู้นำคนแรกที่ถูกตัดสิน ความผิดทางอาญานะครับระหว่างแฟนคลับทั่วประเทศช็อกไม่เชื่อสายตา Fox News นะครับชี้หากทรัมป์ติดคุกจริงยังหาเสียงจากเรือนจำได้ และตำรวจลับสหรัฐอเมริกาต้องเข้าไปตามอารักขาถึงในห้องขัง เลยทีเดียว ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องของสงครามในตะวันออกกลางนะครับสงครามในตะวันออกกลางโดยเฉพาะในยูเครนแล้วก็โดยเฉพาะในอิสราเอล นะครับเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองทั้งยุโรปแล้วก็ตะวันออกกลาง ตอนนี้ตะวันออกกลางปรากฏว่าสหรัฐอเมริกานะครับกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเพราะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับตัดสินใจที่จะเข้าไปดำเนินการร่วมประชุมกับกลุ่มอาหรับทั้งหมด นะเพื่อจะตั้งรัฐปาเลสไตน์เพื่อยุติความขัดแย้งในระยะยาวนะทำให้สหรัฐอเมริกานั้นถูกลดอิทธิพลตะวันออกกลางกลายเป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน โดยมีจีนให้การสนับสนุนนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็พยายามเร่งทำสงครามฮะ ยอมที่จะให้ยูเครนทำการโจมตีเข้าไปในส่วนของรัสเซีย ได้โดยใช้อาวุธของสหรัฐอเมริกาทำให้โอกาสที่จะเกิดสงครามโลกนั้นเป็นไปได้สูงมากขึ้นเรื่อยๆและที่มารัสเซีย นะครับก็บอกว่าก็พร้อมที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์หากมีการใช้อาวุธของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปเข้าไปทำการโจมตีถึงถิ่นฐานของทางฝั่งรัสเซีย แต่ประเด็นไฮไลท์นะครับวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเป็นนักเคลื่อนไหว ก็เรียกว่าเป็นม็อบ3นิ้ว ในฮ่องกงทั้งหมด14คน มีความผิดฐานล้มล้างการปกครองโดยได้รับการสนับสนุนจากตะวันตก นะครับซึ่งปรากฏว่าทั้งหมด14คนรวมนักวิชาการชื่อดังเนี่ย นะครับขณะที่อีก2คนนักกฎหมายฮ่องกง โรเรนเหลานะครับและเจ้าที่บริการสังคมลียูซุนถูกตัดสินไม่มีความผิด นะครับซึ่งเป็นคดีใหญ่ของฮ่องกงนะครับหลังจากการประท้วงครั้งมโหฬารเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมาและมีการกวาดล้างจับกลุ่มกลุ่มที่ เรียกร้องประชาธิปไตย 47 คนเมื่อ 3 ปีก่อนซึ่งคนเหล่านี้ถูกตั้งข้อหาสมคบคิดเพื่อล้มล้าง ภายใต้กฎหมายความมั่นคงที่ออกโดยจีนนะครับ AP ก็มีการระบุว่า คำพิพากษายาวทั้งหมด 319 หน้าได้มีการเผยแพร่ต่อสื่อ ศาลสูงฮ่องกงนะครับกล่าวว่าบรรดาผู้สมัครเลือกตั้งได้ประกาศว่าพวกเขาใช้อำนาจทางสภาเพื่อวีโต้กฎหมาย งบประมาณของฮ่องกงภายใต้รัฐธรรมนูญฮ่องกงฉบับเล็กระบุว่าผู้นำ การยังเกาะฮ่องกงมีอำนาจสั่งยุบสภานิติบัญญัติได้หากแม้ว่างบประมาณจะไม่ผ่านแต่ผู้ว่าเกาะต้องลาออก นะครับซึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่ารอยเตอร์รายงานว่าตัดสินนะฮะกำหนด ให้ภายหลังสำหรับผู้ต้องหา 14 คน ปรากฏว่าจำคุก นาน 3 ปี ไปจนถึงจำคุกตลอดชีวิตนะฮะก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความตึงเครียด นะครับซึ่งคดีนี้เนี่ยปรากฏว่ากำลังรอการพิพากษาแต่เบื้องต้นน่ะผิดแล้วนะฮะแต่จนถึงขณะนี้เนี่ย ยังไม่ได้มีการแจ้งว่าจำคุกนะครับ ก็รอยเตอร์บอกว่าการตัดสินโทษจะถูกกำหนดในภายหลังนะแต่ที่แน่ๆผิดเรียบร้อยละ14 คน นะครับซึ่งก็มีโทษจำคุก3 ปีไปจนถึงโทษตลอดชีวิต นะครับสำหรับประเทศไทยแกนนำม็อบ3นิ้วในประเทศไทยตอนนี้ก็ทยอยติดคุกฮะ คงค้างเหลือไม่กี่คนแล้วที่มีคดีคงค้าง112ไม่ว่าจะเป็นช่อไม่ว่าจะเป็นปิยบุตรนะทั้งโดนทั้งคดี112คดี116นะครับยุยงปลุกปั่นธนาธร นะครับในประเทศไทยก็เหมือนกันฮะหลักคิดเดียวกันก็เจอจุดจบในลักษณะเดียวกันนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอศูนย์เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน